ต้องบอกก่อนเลยว่า เกิดมาคิดว่าไม่น่าจะมีใครเคยทำนะครับ
ใช่
มับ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 
อ่ะสามสองหนึ่ง
อืมหอมเลยนะ
อืม หืม ก็สปอนเซอร์
เอ้า
อะไรวะ ก็อร่อยดีว่ะ
เออ
ดะมะด๊อง Channel
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดะมะด๊อง Channel อี พี ที่อะไหรไม่รู้แล้ว
เชี่ย ตากล้องหาย
อ่ะ อ่า อ่ะกูจะให้มึงเปิดอย่างนี้แหละอ่ะ ไม่ต้องล็อกด้วยเอา
เอาดีๆดีๆ
เออดีเอาดี
เออ
เอานี่มาทำอะไร
เอามานี่ดิไอ้เหี้ย
เอา แหมตลกต่อเนื่องนะเราอะ
มาวันนี้เราก็จะมาทำ วุ้น วุ้นปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเราจะเอาส่วนผสมที่
ใช่วุ้นปกติก็ไม่ใช่ดะมะด๊อง
ไม่ใช่ที่แบบเขาไม่เคยทำกันอะมาทำเป็นวุ้นกัน
เราจะมาทำบุญที่จากอะไรที่ไม่เคยมาทำบุญ
อ่า
แล้วลองชิมบุญที่ จากที่อะไรไม่เคยมาทำบุญแล้วลองดูว่าบุญน่าจะอร่อยเปล่า
ที่ อ่า อ่า
ไปแปลเอาเอง อ่าส่วนผสมอย่างแรกก็คือนี่
น้ำดำ
น้ำดำน้ำอมฤต
น้ำน้ำที่กินแล้วเดินไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่อันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำ
ใช่
อันนี้สปอนเซอร์
ที่เกลือแร่ ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันสีเหลืองแล้วก็น้ำ
ทำดอย
มะเขือเทศนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สปอนเหมือนกัน
รอยคำ เอา ไม่มีใครสนใจ
แล้วก็มี
ผงวุ้นตา
ผงที่เออ
นางเงือก
อันเออ
เงือกทองหอยสัง
เงือกทองหอยสังนะสงขลา
อันนี้ แล้วก็ มะนาว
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 นุช
มะนาวนี่ก็จะมาทำเป็นวุ้นเหมือนกันครับ
เริ่มจากง่ายๆเลยสปอนเซอร์
เอา
อ่ะ สปอนเซอร์
ขอเครื่องหน่อยขอเครื่องหน่อยขอเครื่องหน่อยขอ
เออ
อ่าเครื่องมาเครื่องมาเครื่องมา
เครื่องทำหน่อยขอเครื่องต้มหน่อยอ่าโอเคอย่างแรกก็จะมาทำน้ำเหลืองก่อน
นี่คือเป็น transition อ่ะ
น้ำเหลือง
น้ำเหลืองนี่น้ำเกลือแร่
โอเคน้ำเกลือแร่
ที่เวลาคนเขาออกกำลังกายเสร็จแล้วเขาก็จะมาซื้อกิน
อย่างแรกก็เสียบปลั๊ก เทวัตถุดิบมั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 บให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะดิแล้วแม่งถ้วยมันมีแค่นี้
อ่ารออุ๊ย
เทมั่งเยอะ
รอร้อน
ไม่ทันแล้ว
อ่าไฟติดไหม
ติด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 
ไฟติดนะครับ
ตอนนี้แล้วก็
รอร้อน
รอร้อน
แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ ไปก็ไป
เอาละครับตอนนี้น้ำก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อย
โคตรเดือดอ่ะ
ใช่แม่งโคตรเดือดแต่
โคตรเดือด
กลิ่นแม่งก็คืออันนั้นเลย
ใช่
แล้วก็จะใส่ ผงวุ้นไป
ผงที่เกีย
ผงเจลาตุ๋ย
ปับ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 
เจลา
อีกอีก
ผงเจลาตาเฮ้ย
อ่าปับปับปับ
เฮ้ย
เจลาตัวเฮ้ย
เฮ้ย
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 เจลาตูน
อ่าไม่ไม่ไม่เอาให้ถูกอะ
โอ้โห
อยากให้ทุกคนได้กิน
นะ YouTube มันน่าจะแบบมี
เออ โฟร์เค
เฮ้ยกินเหมือนน้ำอ้อยเลย
ซิก
อ้อย
เหมือนไหม
ซิกเค
กินเหมือนน้ำอ้อยเลย
ซิกดีอะไรเงี้ย
เอามากินยังไงวะ
กินอย่างเงี้ย
เอาเอาเดี๋ยวเอาจานมาก่อน
ไม่ได้กิน
คนให้ผงมันละลายนะครับ
ใช่
โคตลอดใช่ไหมขั้นตอนนี้
ใช่จนจนกว่ามันจะละลายถ้า
จนกว่ามันจะม้าลาย
ละลาย
อ๋อ
แล้วเราจะแล้วเราจะรู้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผมจะละลาย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเราก็ดูด้วยสายตานะครับ
เออแล้วมึงก็ดูดิ
เอ้ยเขาบอกมีวิธีคือต้องเอามือคน
ใครเขานี่ใครอีกอะ
ต้องเอาต้องเอามือคนที่ตัวใหญ่ที่สุดจุ่ม
ใช่เหรอไหนต้องลองดูดิ
เออเอาดิ เฮ้ยลองดู
พอป่ะเนี่ยเจน
ครับตอนนี้ก็
เออ
เฮ้ยพอ
กำลัง
พออยู่นะ
กำลังคนอยู่นะครับ
ยี่สิบ
เทกันเลย
คิดว่าฝนตกไหม
มาครับตวงตวงตวง
ฮะ
คิดว่าฝนจะตกไหม
พอไหม
ใส่อีกใส่อีกใส่เต็มเลยใส่แบบ
มึงเอาวางไว้แล้วมึงค่อยเทดีกว่า
เออวางไว้แล้วตักเอาดีกว่า
เออ
อ่า
อ่า
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า
อ่า
เอาละ
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ก็ก็คือเสร็จเสร็จหนึ่งเมนูแล้วนะครับก็ไม่ได้ยากนะทำวุ้นก็ง่ายแค่นี้ขั้นตอนต่อไปก็ไปทำอะไร
เออ เออ
เราจะไปทำ
ไม่เอาไปแช่ตู้เย็นเออ
อ่าไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็ง
ให้มันแข็ง
เซ็ตตัว
โต
อืม ไปเดี๋ยวไปดูตอนมันแข็งเลย
โอ้
ก็จะมันมันมันปาดปาด
เชี่ยอะไรเนี่ย
ปาด ปาด
เออ
ปาดเชี่ย
ปัดแม่งออกไปดิ
เนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาหนึ่ง
เกือบเกือบสิบสองชั่วโมง
ในการ ไปเหยียบเนี่ยฟ้ามืดเลย
ประมาณสามวันอ่ะ
ฟ้ามืดแล้วตอนนี้
ถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้ก็เกือบตีสี่
ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนโลมา
เชี
อยู่ข้างในบ้าน
่ย
เริ่มเลยไหมเริ่มเลย
ถ้าเสียง ถ้าเสียงกล้องก็ขออภัยด้วยนะครับผม
เริ่มจากน้ำ
เอ๊ะสังเกตดูแต่ละคนมีถุงมือของตัวเอง
เตรียมพร้อม อ่าเริ่มอันแรกก็จะเป็นนะสปอน
เชี่ย
ชิมวุ้นกันนะครับ
สปอนเซอร์
วุ้นสปอนเซอร์นะครับโอ้ย
สปอนเซอร์
อันนี้ไม่ค่อยเซ็ตเท่าไหร่
อ่ะสามสองหนึ่ง
อืมพอใช่ไหม
อืมหืมก็สปอนเซอร์
เอ้าเอา
อะไรวะก็อร่อยดีอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะท่านผู้ชมดูดิครับ มันกินได้
ได้
กินได้มันกิน
ไม่ได้
ไม่ถ้าเซ็ตถ้าเซ็ตกว่านี้จะอร่อย
มันมันมันเป็นเม็ดอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ
เออ
ไอ้กูซัดหมดเลยมาดูดิของกู
เออกูซัดหมดเลย
เออ
เป็นเม็ดอ่ะกูไม่ชอบ
โอ้
มาต่อไปเมื่อกี้สปอนเซอร์ให้กี่คะแนนกูว่าถ้ามันเซ็ตตัวกูให้ประมาณเจ็ด
รสชาติก็เหมือนมันมันก็เหมือนสปอนเซอร์
ให้ให้แปดผมให้แปด
กูให้เจ็ดเออกูว่ามันจืดกว่าสปอนเซอร์หน่อย
ปกติแหละ ไม่มันมันเฟื่อนอ่ะ
เอาย่าต่อไปไปเลย
อ่า
ต่อไปเป็นอะไรนะ
ฉลามเอ้ย
เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง
เออเครื่องดื่มของเรา
ฉลาม
ตามอ้าว
สามสองหนึ่งไป
อืม
ทุย ไอ้เหี้ยทุย
กูกินได้อะ
มันอร่อยนะเว้ยแต่แบบ
มันอร่อยแต่มันเฟื่อนอ่ะ
texture มันอะ texture มันเป็นแบบ
มันเป็นหยุ่ยๆใช่ไหม
เม็ดแตกๆอะ
อืม
เออเราใส่ผงเยอะไปเหรอ
เออ
ใช่
เออผงผงเยอะไป
ไม่เราตีไม่ละลายเลยเราต้องผสมน้ำ
เออมันไม่ละลายด้วยแหละเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหโคตรเหี้ยบอกเลย
เออแต่นี่มันอร่อยแต่แค่มันไม่เซ็ตตัว
เออแต่มันอร่อย
ใช่แต่ texture มัน texture มัน
เราเราอาจจะทำผิดสูตรไงมันเลยแบบ
texture มันไม่ได้
อันนี้อันนี้กูให้แปด
อืมกูให้
เฮ้ยรสชาติกูให้สิบเลย
ไม่ไม่เอารสชาติเอาที่ว่ามึงกินเข้าไปแล้วความรู้สึก
ตัดเอ้ยแล้วใส่สอง
สอง
สัมผัส
สุดท้ายมันจะเป็นไงวะเนี่ย
กูติดลบเลยอะ
มา
เชี่ยต่อไปเป็นมะนาว
มะนาวสดมะนาวสด
น้ำมะนาวสดนะครับ
โคตรเปรี้ยว
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยหอมอยู่นะ
สามสองหนึ่งไป
นะสามสองหนึ่งว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเปรี้ยว
เฮ้ยกินเลยเหรอใส่เลยเหรอ
อืม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เปรี้ยว
ไอ้เหี้ย
ขนาดผสมน้ำแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยถุยไม่โดนถุง
ไอ้เหี้ยกูบอกให้ใส่เกลือสัตว์
เปรี้ยวสัตว์อะทั้งเปรี้ยวทั้งขม
โคตรเฝื่อนเลย
เปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวมากเกินไปอ่ะมันแบบ
ผงอย่างเยอะเลย เอาละไอ้เหี้ย
จุดไคล
รสชาติรสชาติรสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยไหม
ผมให้
ประมาณ
ให้หนึ่งพอ
สาม
ไม่ชอบเปรี้ยว
มันกินถ้ากินจริงๆมันกินได้มา
จุดไคลแม็กอันแรกครับผม
ดอยคำ
ดอยขำดำขอย
น้ำมะเขือเทศดอยค
กลิ่นก็แบบ เฮ้ยสำหรับคนที่กินได้มันก็ยังโอเคนะ
กินไม่ได้
ดูหน้ากูดิไอ้เหี้ย
ำเชี่ยเนี่ย
หนักใจ
หนักที่สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยรสพริกไอ้สัตว์ สามสองหนึ่งไป
ไม่ไหว
ติดต้นน้ำ
กินเรื่องก็เหี้ยเข้าปุ๊บออกปั๊บไม่ได้กลืนเลยไอ้เหี้ย
ด้วยความที่มันเป็นน้ำมะเขือเทศอยู่แล้วแล้วมันยิ่งมีผงวุ้นอยู่ในนั้นอ่ะมันแบบ
เหี้ย
เละคูณสองอ่ะ
เออ
เหี้ยจะตายไอ้สัตว์กูจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกก่อนเลยว่า เกิดมาคิดว่าไม่น่าจะมีใครเคยทำนะครับ เหล้าวุ้น เรามาลองกันเลยไหมท่านผู้ชม
เดี๋ยวมะเขือเทศเมื่อกี้ให้กี่คะแนน
ไม่ให้
ศูนย์ติดลบลบลบร้อย อันนี้อาจจะดีที่สุดก็ได้
มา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 
ดีที่สุดกูกลางของรอแล้ว
พร้อม สามสองหนึ่งไป บนบนแม่งจืดข้างล่างแม่งขมปลายสัตว์
กูแบกมาไหมกูแดกไปนิดเดียวกูจะอ้วกกูคายทิ้งเลย
กูกึกกักปุ๊บปุ๊บโคกผักเลยอ่ะ
พวกข้าเลย
เออไอ้เหี้ย
มันขมอย่าไปทำกินไม่ได้
ที่ไม่มีใครทำหรอกไอ้เหี้ย
กินไม่ได้จริง
ที่กินได้ก็จะมีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ๆ
ไอ้ชูกำลังอ่ะ
สองอย่าง
ก็ลองไปทำดูแบบหน้าร้อนแบบทำวุ้นเย็นๆกินแต่อะไรที่ไม่ควรทำก็ ไม่ต้องไปทำก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยดำ channel ครับผมพวกเราก็จะมีคลิปออกมาตลอดทุกอาทิตย์นะครับผม
อยากเห็นพวกเราทรมานแบบนี้ก็ต่อไปก็ช่วยกดไลค์
ใช่แล้วก็อย่าลืม Facebook Fanpage ของดะมะด๊องครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
เหล่านี้
ขอตัวลา
ขอไปอ้วกก่อน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เออไอ้เหี้ย
น้ำมุดน้ำ
ไม่ไหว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  ไม่ไหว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 